ถึงกันแล้วนะคะ The Secret Garden ดูทางเข้าสิคะ มันมีความ dark ความตรอก ความซอย จะเรียกว่าซอยได้ไหมอะ คือเหมือนแบบตามตรอกอะ เออ แต่ถ้าเป็นไทยนะ อาจจะดูแอบน่ากลัวนิดนึง แต่ที่เนี่ยทำความ dark ออกมาได้แบบว่ามันเท่อะ มันเก๋อะ เออ บอกไม่ถูก เดินเข้ามาสุดซอยก็จะเจอป้ายร้านแล้วค่ะ แล้วก็เดินเข้าไปในหลืบอีกนิดนึง ลุ้นบรรยากาศกันว่าในร้านจะเป็นอย่างไร เข้ามาเห็นปุ๊บก็รู้เลยว่าเวียดนามเวียดใจมากๆค่ะ โคมไฟแบบนี้ทรงนี้หลายๆสีคล้ากันเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของเวียดนามเลย ตอนที่เรามานะคะก็ฝนตกพอดีก็จะได้พักทานข้าวระหว่างรอฝน
โอ้เมนูอย่างนี้ เอาความ อะไรข้าวเหนียวมะม่วง กล้วยบดชีขนม
And one one เอาน้ำอะไร
น้ำเปล่า
แล้วก็อะไรอ่ะ
ดิสวนหมดมือเหมือนเดิม
น้ำเปล่าเหรอ
ตาแมว
ตอนนี้ฝนกำลังตกแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราเลือกนั่งโซนใกล้ๆกับ outdoor ลมแรงไม่แรงก็ดูใบไม้ที่อยู่ในจานคือแบบ <laughs> มันแรงมาก แก๊งเรามีสี่คนก็สั่งมาคนละหนึ่งเมนู แต่ละจานออกมาเป็นเวียดนามสุดๆ สามเมนูที่เพื่อนสั่งอร่อยทุกอย่าง ยกเว้นเมนูของนุกเอง แล้วคือมันแอบไม่ตรงปกด้วยนะ มันเหมือนแบบหมูสามชั้นทอดแต่อันนี้แบบเหมือนหมูน้ำแดงอะ เมื่อกี้ว่าฝนตกแรงแล้ว ตอนนี้แรงกว่าค่ะ แรงจริงๆ สุดท้ายก็ต้องย้ายโต๊ะค่ะ ย้ายข้างในก็ยังไม่วายโดนฝนอีกอยู่ดี เพราะว่าร้านนี้นั่งตรงไหนก็โดนฝนหมดเลยนะคะ ใครจะมาช่วงฝนก็เตรียมตัวกันดีๆ
นั่งกินกันพร้อมละอองฝน เพราะว่าฝนโดนทุกที่ มันเป็นละอองแบบเนี่ยเห็นไหมทุกคน ดูโต๊ะดิ เปียก เปียก นี่ก็เปียก โอ้ตกใส่หัว ตกใส่ไหล่อีก เป็นกลุ่มผู้ประสบภัย กินไปตากฝนไป ก็ก็
มื้อนี้หมดไปเจ็ดแสนกว่าดองค่ะ
มื้อนี้ไปเจ็ดแสนนะคะ
เอ๊ะ แต่หน้าเพื่อนแอบดูเครียดๆอะมีอะไรกันหรือเปล่า
ให้กันเป็นล้าน เออ
ว่าสี่ร้อยคือเท่าไหร่กูเอ๊ะไปเอ๊ะมาไอ้เชี่ย
มันไม่เหมือนกันบ้านเรา
กูเข้าใจว่าสี่ร้อยบ้านเรา
เออใช่สี่ร้อยบ้านเราประมาณห้าสิบตังค์บ้านเขาเออ
กูเข้าใจว่าสี่ร้อยบ้าน มันประมาณเท่าไหร่วะศูนย์จุดห้ากว่า
ศูนย์จุดห้าตังค์เหมือนห้าสิบตังค์ประมาณนั้น
สิบตังค์บ้านเราเท่ากับสี่ร้อย
มึง ลิปเย็น เออใช่
เดี๋ยวเราจะไปอะไรกันนะ
กูไปไทยอะไรนะ
เดี๋ยวเราจะไปกินชาชีส
เออใช่ไปกินชาชีส
มีชาชีสกันเลยกาแฟชีสทุกอย่างเป็นชีสโกโก้ชีส
เฮ้ยมี
มีอะไร
กาแฟชีสด้วยเหรอ
น่ามันน่าจะเป็นกาแฟชีสนะ
ใช่ไหม
มันน่าชีสอะ
มีโกโก้ด้วยนะ
น่าจะเป็นโกโก้ชีสกับไอชาชีสอย่างเงี้ย
เออ
โกโก้
ได้อยู่
กูจะลองชาชีสเพราะว่าเขาบอกชาชีสอร่อย
ชีส กาแฟชีสเนี่ย อะไรอร่อย
ชาชีส
ชาชีส
ถึงแล้วนะคะร้าน Cheese Coffee ร้านตกแต่งทรงยุโรป ได้แบบ feel ฝรั่งเศสสุดๆ เพราะว่าเวียดนามอ่ะเคยเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส เวลาตกแต่งร้านอะไรส่วนใหญ่ในเวียดนามก็จะเป็นทรงแบบนี้ค่ะ ทรงแบบกินยุโรปนิดนึง แล้วก็มีน้องปลาที่น่ารัก พนักงานน่ารักอ่ะ เพื่อนๆชอบ สั่งเมนูกันมาเรียบร้อยก็ขึ้นมานั่งรอที่ชั้นสองค่ะ ดูบรรยากาศสิ แอบคล้าย feel แบบแฮร์รี่พอตเตอร์บันไดอ่ะจะสูงกว่าไทยผิดปกตินะ มันเหมือนแบบมันยาวมาก สามสิบ ขั้น สี่สิบ ขั้นได้เลยอ่ะ ใครจะมาเที่ยวเวียดนามซ้อมเดินขึ้นบันไดก่อนเด้อ เพราะได้ขึ้นชั้นสองเมื่อไหร่คือชันทุกที่ชันทุกร้านค่ะ ขึ้นมาก็บรรยากาศดีอยู่นะป่ะ เตรียมหาที่นั่งกัน
เขาให้แบบว่าลอกแล้วก็เอาออกเป็นแบบ
ไหนไหนไหนดึงดึงดึงใหม่เค้กลอย
ขอบ
ไม่หลุดไม่หลุด
อภินิหาร
สรุปจะได้แดกไหมประเด็น
ฝั่งนี้แหละมากูพร้อม
โอ้
เย้เก้โอ้ยเอาไปนี้เลย
เหมือนอีมึงทำลายบรรยากาศสุด
ๆเฮ้ยมันมันสวยอยู่นะมันมันสวยอยู่นะ
ขอสามคำ เพื่อนบอกอร่อยจนขนลุกไหนดูดิ
อีดอกปวดขี้ปะเนี่ย
เห็นไหมมีคนมีคนแข่งด้วย
เออแต่มันอร่อยจริง เป็นไงรีวิวสิอร่อยไหม เออ
เดี๋ยว
อร่อยแบบ
อันไหนอันนี้ปะ
ไม่ใช่เค้ก
ขอฟิลเนาะ
อร่อยอย่างที่แบบ ไทยไม่ค่อยมีเนาะ ไทยไม่ค่อยอร่อยขนาดนี้ เออ อันนี้ได้ อร่อย เพื่อนบอกอร่อยอร่อยขนลุก
มึงอย่ามาบูลลี่คนไทยได้ไหม
อืม
มึงอย่ามาบูลลี่คนไทย
ไม่เรา texture มันแบบมันมีแบบ หลายๆชั้นเห็นไหมมันมีชั้นเค้กฟองน้ำข้างล่างแล้วก็เป็นชีสตรงกลางเนี่ย
texture มันดี แล้วแต่ เค้กฟองน้ำกูนึกถึงสกอตไบรท์เลยอะมึง
สันดาน
สันดาน
สันดานจริงๆเอ้ย
มึงแต่อันข้างบนอ่ะมัน
ได้เอาลองอ่ะ มันอร่อยอย่างแบบผิดปกติอ่ะ มันอร่อยแบบที่ไม่เคย ที่ไม่เคยแบบเป็นมาก่อน อืม
จากการ ดูรีวิวมาที่คอมพิว
คุ้มค่า คุ้มค่ากับการที่มา นี่เรามา ได้ห้องสุดซอยอีกแล้ว หวังว่าเพื่อนจะนั่นสบายถ้าเพื่อนเปิด
อุ้ยห้องสวยมาก
ว้าว ว้า
อุ้ยห้องสวยมากจริง
ว นี่น่ารักมากเลย อุ้ยมีกระจกบานใหญ่ด้วย
ๆอุ้ย
อุ้ยแต่งตัวดีเลิศสมกับเป็นเมือง แฟชั่น โฮจิมินห์นะคะ นี่ อุ้ยพอเปิดไฟน่ารักเข้าไปอีกอุ้ยมุมนี้น่ารักมาก
เฮ้ยห้องสวยจริง
น่ารักมาก เพื่อนเลือกดีมาก เพื่อนบอกว่าเคยมาพักแล้วก็ดี แล้วก็ดูที่นอนดีปกติจะเป็นสีขาวใช่ป่ะ ตอนนี้จะเป็นแบบสีน้ำเงิน ซึ่งแปลกหูแปลกตามาก แล้วก็ชอบมุมนี้ เขียว เขียวมิ้นท์เขียวใจ
ตอนนี้ที่เปิดน้ำอุ่น
เหรอ
เออ
เออ ไม่ดีเลยอ่ะ เพราะว่ากูอาบน้ำร้อน กูไม่อาบน้ำอุ่น แอร์ก็น่ารักดูดิ ตะมุตะมิ โอ้ยน่ารัก ถึงแล้ววันนี้นอนกับน้องกรอยนะคะ กอยจงกอยใจนะคะ นี่เป็นเน็ตไอดอลท่านหนึ่ง ติดตามได้ใน ไอ จี ที่ไหนคะ บอกได้เลย
กากอยค่ะ
นี่
แค่ชื่อไอจีก็กินขาดละ
อุ้ยมีต้นนี้ด้วย
นี่มีไฟ
อุ้ยมีต้นนี้ด้วย
มีไฟหมดเลย
ไหน เออ เอาทำไมมึงไม่เปิดตั้งแต่ทีแรก
อ้าว เฮ้ยดีอ่ะ
เนาะน่ารักอะ
นี่นี่ อันนี้ตู้อะไรอ่ะ
ไหน
อู้
ไฟ
อู้ ห้องดีจัง
ดู ดู ดูความแบบว่าห้องสวยดูหน้าเพื่อนแบบเก็บอาการไม่อยู่
โหล